ข่าวด่วนครับทุกคน เปิดโพลสามศิลปินที่ไม่ต้องแต่งตัวเซ็กซี่ ก็ดังก็ปังก็มหาชนได้ครับ วันนี้นะครับอุ้มอิ้มขออนุญาตยกตัวอย่าง สาม ศิลปินดัง ที่ไม่ต้องแต่งตัวเซ็กซี่ ตอนนี้คือมีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศนะครับ คนแรกเลยนะครับทุกคนราชินีดอกหญ้าของเรา นั่นก็คือพี่ต่ายอรทัยนั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าทุกคนมองพี่ต่ายแบบไหนตั้งแต่เข้าวงการมา เราเห็นคุณต่ายอรทัยเนี่ยคือแต่งตัวเรียบร้อยมากนะครับ มีใส่กระโปรงบ้าง แต่ว่าพี่ต่ายอรทัยเนี่ยเป็นคนที่ชอบใส่เป็นเหมือนจัมป์สูทนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนเป็นกางเกงขายาว แล้วก็เป็นอ่าเป็นไหมสวยๆแบบนี้นะครับเนาะตั้งแต่เข้าวงการมาเราเห็นคุณต่ายอรทัยเนี่ยแต่งแต่งตัวแบบเรียบร้อยตลอดเลยนะครับ ไม่ว่าจะไปงานไหนก็จะเป็นชุดไหมสวยๆ ตัดดูดีเรียบโก้นะทุกคนสำหรับคุณต่ายอรทัยเนาะซึ่งแทบจะไม่เห็นเลยไม่เคยเห็นเลยก็ว่าได้ว่าพี่ต่ายอรทัยเนี่ยแต่งตัวเซ็กซี่ไม่มีเลยนะ ไม่มีเลยนะครับ แล้วเขา keep look อยู่ตลอดด้วยการเป็นสาวดอกหญ้าในป่าปูนเนาะโอ้โห นี่แหละครับทุกคนความเป็นความเป็นคนที่แบบมีสไตล์เป็นของตัวเองอย่างพี่ต่ายอรทัยนะครับ จนทำให้โด่งดังแล้วก็มีชื่อเสียงจนถึงทุกวันนี้ครับ อยู่มาทุกยุค อยู่มาทุกสมัยจริงๆนะครับทุกคน ไม่ว่าคนอื่นจะแต่งตัวเซ็กซี่บาดจิตบาดใจขนาดไหนนะครับ ทั้งแบบโอ้โหมาทุกยุคอ่ะ คือแต่ละยุคเนี่ยเขาก็จะมีศิลปินที่แบบแต่งตัวเซ็กซี่ โอ้โหอ่าโชว์เว้าโชว์สัดส่วนนะครับทุกคน แต่พี่ต่ายอรทัยไม่ตามกระแสเลยนะครับ คุณต่ายอรทัยยังอยู่ยังคงความเป็นคนเรียบร้อย แล้วก็คงความเป็นบ้านๆนะครับเนาะจนทำให้พี่ต่ายอรทัยเนี่ยคงความเป็นมหาชนอยู่ทุกวันนี้นะครับ และตอนนี้ก็ถือว่าเป็นขวัญใจมหาชนอีกหนึ่งคนก็ว่าได้สำหรับพี่ต่ายอรทัยนะครับ ซึ่งได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดล่าสุดเนี่ยเป็นลูกทุ่งนะเป็นเป็นแนวลูกทุ่งหมอลำอ๋อเป็นแนวลูกทุ่งขวัญใจมหาชนนะครับเนาะก็ได้รับรางวัลไปพร้อมกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลย เห็นไหมครับทุกคนขายคุณภาพ ขายเสียงนะครับ ไม่ต้องขายเซ็กซี่ก็สามารถดังได้ก็สามารถปังได้และคนรักทั่วประเทศนั่นเองนะครับ ต่อมาครับทุกคนอีกหนึ่งคนครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือพี่เวียงนฤมลนะครับ พี่เวียงนฤมลเนี่ยเป็นสาวเรียบร้อยอีกหนึ่งท่านที่เสียงดีมากนะครับครับโด่งดังสุดๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ซึ่งคุณเวียงเนี่ยได้ร่วมงานกันกับคุณเบียร์พร้อมพงษ์นะครับในเพลงเรวตะฮักนะรีราวดีนะครับ ซึ่งตอนนั้นคือโด่งดังมากๆเนาะกับคุณเบียร์พร้อมพงษ์นะครับ ซึ่งพี่เวียงนฤมลคือเป็นคนที่ไม่เคยแต่งตัวเซ็กซี่เลยนะครับ ถ้าทุกคนได้ติดตามเวียงนฤมลนะเป็นคนเรียบร้อยแล้วก็ มีลุคบ้านๆคล้ายๆกับพี่ต่ายอรทัยนั่นเองนะครับทุกคนเนาะ มีใส่กระโปรงบ้างนะครับเป็นบางครั้งบางคราวแต่ว่าไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเห็นใส่เท่าไหร่นักแล้วก็เห็นใส่เป็นกางเกงด้วยลุคของความเป็นลูกทุ่งด้วยแหละครับทุกคนด้วยลุคความของความเป็นลูกทุ่งแล้วก็ด้วยลุคของบทเพลงที่พี่เวียงเนี่ยค่อนข้างที่จะรับเป็นเพลงช้าและบุคลิกเนี่ยเป็นคนค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องเซ็กซี่ก็ดังได้ก็ปังได้เช่นเดียวกันพี่เวียงนฤมลแล้วก็เคยแต่งเพลงนะให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยซึ่งเอ็นดูแล้วก็รักน้องด้วยนะครับแล้วก็ในช่วงน้อง ออกเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนาะทางด้อมของพี่เวียงก็ได้เอาเพลงของอุ๋งอิ๋งนี่แหละไปเล่นแผ่นเสียงด้วยน่ารักมากๆแล้วทางพี่เวียงก็ได้เอาไปเล่นด้วยนั่นเองนะครับทุกคนเนาะต้องบอกว่า ดังนะพี่เวียงดังมากๆไม่มีใครไม่รู้จักครับเวียงนฤมลซึ่งไม่ต้องไม่ต้องเซ็กซี่ไม่ต้องแต่งตัวเซ็กซี่ไม่รู้คือทุกยุคทุกสมัยเหมือนกันกับพี่ต่ายเลยคือ ไม่ว่าใครจะแต่งตัวเซ็กซี่แต่ฉันก็เป็นของฉันแบบนี้ฉันก็เรียบร้อยคงเอกลักษณ์ของฉันแบบนี้นะครับและพี่เวียงก็โด่งดังมากๆครับทุกคนนี่แหละคือความเป็นตัวเองไม่ต้องขายเซ็กซี่ก็ดังได้ก็ปังได้นะครับเนาะอันนี้อีกคนหนึ่งก็คือพี่เวียงนฤมลต่อมาครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยกับลูกสาวของเราอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะที่ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋ง ยังเด็กมากอายุสิบเจ็ดปีนะครับแล้วก็อยู่ในสายหมอลำจ๋าเลยต้องบอกว่าการเป็นหมอลำเนาะแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องใส่กระโปรงแต่อุ๋งอิ๋งเนี่ยมีการ save ตัวเองอยู่ตลอดเวลาและมีทีม costume ที่ดูแลอย่างดีนะไม่ว่าจะเป็นพี่หมอนอิงแม่หน่อยเองพี่แองจี้เองนะครับที่คอยดูแลเสื้อผ้าหน้าผมน้องอย่างดีแล้วก็ถี่ถ้วนนะครับไม่ว่าจะออกงานไหนเนี่ยอุ๋งอิ๋งก็คงลุคความเป็นเป็นเรียบร้อยนะเป็นเป็นสาวเรียบร้อยอยู่นะครับ แล้วก็ตามวัยของน้องด้วยที่น้องก็ยังคงเป็นแบบ ใสๆบ้านๆนะครับซึ่งไม่ต้อง เซ็กซี่ไม่ต้องพยายามเซ็กซี่ก็ดังได้ก็ปังได้และมีชื่อเสียงอันระดับโลก นะครับชาวโลกให้ความสนใจนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะแล้วดังขั้นสุดนะตอนนี้แซงรุ่นพี่ไปหลายคนมากๆและตอนนี้ความดังของอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับทุกคนถูกพูดถึงในกลุ่มศิลปินชั้นครูในประเทศไทยคือเยอะมากๆนะครับน้องไม่ว่าจะเป็นพี่ติ๊กชิโร่คุณครูสลานะครับหรือพี่ฮายอาภาพรเอง และอีกหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่ดอกอ้อนะครับ ระดับครูทั้งนั้นเลยที่พูดถึงน้องนะครับแล้วก็เราเห็นว่าแววของอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็น่าจะเดินตามรอยพี่เวียงแม่ต่ายอรทัยนะครับที่ แต่งตัวเรียบร้อยแล้วก็คงความรุกลุกแบบใสๆบ้านๆแบบนี้ไปตลอดนะครับเนาะซึ่งในยุคนี้คือ เน้นคุณภาพนะครับไม่ไม่ได้เน้นเซ็กซี่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่า ทุกวันนี้การที่แบบศิลปินแต่งตัวเซ็กซี่อุ้มมองว่ามันล่อแหลมนะครับแล้วก็การจะเข้าไปสู่ในใจของมหาชนเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับทุกในยุคยุคนี้เปลี่ยนไปนะอุ้มมองว่าเปลี่ยนไปนะครับเนาะคนคนหันมาชอบศิลปินที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย ต้องแบบเซ็กซี่มาก่อนเลยอะเซ็กซี่โชว์มาก่อนเลยนะครับถึงจะดังได้ นะเมื่อก่อนนะครับทุกคนเมื่อก่อน แต่ปัจจุบันนี้คือ ลุคเรียบร้อยลุคบ้านๆคือศิลปเข้าไปอยู่ในใจของแฟนๆนะครับยกตัวอย่างเลยอย่างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วตอนนี้เหมือนกับมีคนเนาะพยายามแบบปรับลุคคล้ายๆน้องนะครับศิลปินต่างๆก็คือปรับลุคมาเป็นลุคแบบอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่อนข้างที่จะเยอะน้องก็ถือว่าเป็นหมอลำไอดอลตัวจริงเลยก็ว่าได้ที่ทำให้คนเนี่ยหันมาสนใจหมอลำมากยิ่งขึ้นทำให้ ผู้สูงอายุ หอบเสื่อหอบ หมอนมาดูน้องอุ๋งอิ๋งได้นะครับทุกคนเนาะต้องบอกแบบนี้เลยน้องมาเปลี่ยนแปลง คำว่าหมอลำจริงๆนะครับทุกคน ผู้สูงอายุเขาเขาชอบนะครับความเรียบร้อยความคุณภาพครับเพราะฉะนั้นแล้ววัดได้เลยจากจากการที่ผู้สูงอายุนี่แหละมาชมหมอลำมากยิ่งขึ้นเพราะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับอันนี้ก็ต้องให้เครดิตน้องในเรื่องของการ มาสร้างปรากฏการณ์เนาะให้กับวงการหมอลำนั่นเองครับทุกคนเนาะวันนี้ไม่รู้ว่าจะถูกอกถูกใจทุกคนหรือเปล่ากับโพลนี้สามท่านเนี่ยอุ้มมองว่าสามท่านนี้คือโหยังคงความลุคเรียบร้อยอย่างอุ๋งอิ๋งเองเนี่ยน้องมาแรงแซงโค้งมากๆไม่ต้องเซ็กซี่ไม่ต้องพยายามเซ็กซี่ก็ดังก็ปังได้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็มีอยู่สามท่านนี้แหละที่อุ้มเห็นเลยหลักๆที่แบบเป็นศิลปินที่เรียบร้อยแล้วดังเปรี้ยง นะครับไม่ต้องเซ็กซี่ก็ดังได้เอออันนี้เราก็คือตั้งเป็นหัวข้อแบบนี้เนาะใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะว่าจะตรงใจใครหลายๆคนหรือเปล่าอุ๋งอิ๋งน้องยังเด็กมากแต่ว่าพัฒนาการเรื่องการแต่งตัวเนี่ย ในอนาคตมากกว่าที่เราอยากจะเห็นเนาะแต่ตอนนี้ตามวัยครับน้องก็จะใส่ชุดเพชรชุดอะไรตามตาม ความเหมาะสมของหน้างานนั่นเองนะครับทุกคนแต่ว่าอุ๋งอิ๋งใส่ชุดเรียบร้อยนะครับค่อนข้าง safe นะแม่หน่อยพี่หมอนอิงเองก็ค่อนข้างที่จะ safe ในเรื่องของการแต่งตัวของน้องเหมือนกันจากชุดที่เราเห็นเนี่ยจะไม่ค่อยมีแบบสั้นมากหรือว่าโชว์อะไรมากเลยนะครับก็จะเป็นสไตล์ของหมอลำแล้วก็เดินสะดวกนะครับเพราะว่าหมอลำต้องขึ้นเวทีลงเวทีนะครับเพราะแต่ถ้าเป็นศิลปินเนี่ยขึ้นทีเดียวจบใช่ไหมครับแต่หมอลำเนี่ยค่อนข้างที่จะขึ้นลงขึ้นลงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วชุดเนี่ยต้องคล่องแคล่วเนาะเพราะฉะนั้นก็จะแยกแตกต่างกันไปจากทางด้านพี่เวียงแล้วก็พี่ต่ายอรทัยแต่อุ๋งอิ๋งก็ยังคงความเอกลักษณ์เนาะเรียบร้อยนะเรียบร้อยแต่ เน้นคุณภาพนี่นะครับ โอเคนะครับทุกคนก่อนจากไปคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องมิมข่าวกระแสอีกเช่นเคย แล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ